ไม่มีน้ำนมก็เป็นแม่ได้ค่ะ ภูมิใจลูกสาวไม่อายมีพ่อเป็นกระเทยค่ะ ต้องบอกว่าภูมิใจค่ะที่คุณพ่อเองเนี่ยเป็นแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกที่หลายคนต้องรู้จักกันดี อรชรเชิญยิ้มค่ะ ล่าสุดนี้ไปเปิดใจเคลียร์กระแส เปิดตัวลูกสาวหวังจะเพิ่มเรตติ้ง แต่ว่าไปไม่ถึงดาว แถมไม่เคยออกงานคู่กัน เพราะจริงๆแล้วลูกสาวอายที่มีพ่อเป็นสาวสองหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดตัวลูกสาวแท้ๆ แต่ไม่เคยออกรายการเลย เพราะว่าอะไร อรชร เธอคือบอกว่า คือนางเนี่ยไม่อยากมากรุงเทพ ถ้าจะให้มาจริงๆเนี่ยนางต้องขึ้นรถไฟ เพราะว่ารถเก๋งเนี่ยขึ้นไม่ได้ นางอ้วก แล้วก็จะหงุดหงิด เอาง่ายๆ คือนางไม่ได้มาทางผู้หญิงนะ ไม่เรียบร้อยเหมือนพ่อ ลูกสาวกี่ขวบแล้ว อรชร คือตอนนี้เนี่ยย่าง สิบแปด แล้ว เรียนสารพัดช่างปีสาม อยู่จังหวัดพิจิตร หลังจากเปิดตัวไปแล้วน้องโดนเพื่อนล้อไหม อรชรเมื่อก่อนเนี่ยโดน แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีนะ ไม่โดนหรอก แล้วเพื่อนลูกสาวแต่ละคนเป็น เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย แล้วก็พอเปิดตัวแล้วลูกไม่อายในความเป็นเรานะ อรชรบอกว่าดีใจมากๆที่เราได้เปิดตัวเขาด้วย คือเราไม่ได้สร้างกระแสไม่ได้สร้างภาพ แต่เราสร้างชีวิตหนึ่งให้มีชีวิตอยู่บนใบโลกนี้ โดยที่เราไม่ได้ปิด เราเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้แล้วรู้สึกภาคภูมิใจ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ